มึงชอบพี่กูเหรอวะ
กูไม่ได้ชอบ กูก็แค่รู้สึกว่าพี่มึงเขาก็ดูแลดีเป็นสุภาพบุรุษ มึงคิดว่าผู้หญิงอย่างกูอ่ะจะมีผู้ชายมาทำดีด้วยอย่างนี้บ่อยๆเหรอ ดูมึงดิ คำก็กระสองคำก็ซ่องเคยพูดดีๆกูที่ไหนอะ
เออ กูขอโทษ แล้วเรื่องไอ้ชินน่ะ ไม่ต้องเลยมึงไอ้ชินมันบอกกูแล้ว มึงกับมันได้กันแล้วใช่ปะล่ะ
มันเล่าให้มึงฟังแล้วเหรอ
เออ
นี่กูจะบอกอะไรให้นะกูกับมันน่ะไม่เคยได้กันแค่จูบกันเฉย
เดี๋ยว
ๆอะไรอะ จะบอกนะว่าป๊อตอะ
หมิวช่วยเราอย่างนึงได้ปะ
ช่วยอะไร
หมิวบอกเพื่อนเราได้ปะ ว่าเรา มีอะไรกันแล้วอะ
ทำไมอะ หรือว่า กลัวเพื่อนล้อ อายเพื่อนเหรอ
เปล่า ขี้เกียจรำคาญอะ
แล้วมันจะโกหกกูทำไมวะ หรือว่ามันอาย
กูจะไปรู้เหรอ แต่ที่กูอยากรู้อ่ะ กูอยากรู้มากกว่าว่ามึงกับมัน ตกลงได้กันยังวะ
ได้บ้าอะไรแล้วก็เพิ่งรู้จักกันนี่แหละ
อย่ามาตอแหลกูเห็นนะว่ามันมีรูปมึงกับมันอยู่ในกระเป๋าตังค์ ดูท่าทางไอชินมันน่าจะชอบมึงมากเลยเนาะ มึงไปทำอะไรให้มันประทับใจอะ
ไม่มีอะไรหรอกกูกับมันก็แค่เพื่อนกัน
แล้ว จริงๆแล้วมึงชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะ หรือว่ามึงตั้งใจจะเก็บทั้งแม่เลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงเลย
ก็ไม่รู้ว่ะ ทำไมกูต้องเลือกด้วยวะ
คนอย่างมึงนี่น่าสนใจเนาะ ไม่รู้ว่าสับสน หรือว่าโลภ
แล้วมึงสนใจที่จะลองปะล่ะ
แล้วมึงคิดว่าคนอย่างกูอะ กลัวมึงปะล่ะ